คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่เออช่างมันแล้วกันนะผมจำไม่ได้ละ คลิปนี้เนี่ยผมก็ฟาร์มนอกรอบไปเยอะมากจริงๆนะคุณผู้ชม แล้วผมเนี่ยก็แลกแคปซูลของโบรอสไว้จนสุดแล้วนะครับคุณผู้ชม แลกไว้ หมื่น แคปซูลนะฮะ แล้วก็ฟาร์มเกินไว้อีก สามแสนนะครับคุณผู้ชม ใช่ครับในคลิปนี้ผมจะต้องได้ตัวละครโบรอสนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมกลัวว่าอัปเดตหน้าเนี่ยมันจะเอาตัวละครโบรอสออกนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มเลยดีกว่านะครับ หมื่น แคปซูลไม่ได้โบรอสนี่คือเกลือมากเลยนะคุณผู้ชม เริ่มเล่นใหม่มันเหนื่อยจัดไอดีไก่ร้านเราได้นะ ร้าน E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  Store จำหน่ายไอดีไก่ปลาไก่เพชรไก่ตัน และรับฟาร์มหลากหลาย map ใช้บริการใต้คลิปนี้ ใครที่อยากจะฟาร์มเกมแบบ เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยฟาร์ม ขอแนะนำแอป UgPhone แอปพลิเคชันที่จะช่วยการฟาร์มสะดวกสบายมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่ง ที่จะสามารถช่วยเราฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้จะปิดมือถือ ปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ถ้าหากกลัวมือถือแบตเสื่อมเครื่องร้อนเปลืองเน็ตแอป UgPhone ช่วยตรงนี้ได้เจ๋งมาก ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น และจะแนะนำเป็นแพ็กเกจ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ ราคาจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นนิดหน่อย แต่สเปคที่ได้จะแรงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ สาม เท่าเลยครับ เพิ่มราคานิดหน่อยคุ้มค่ากว่า ลื่นกว่า ใครสนใจแอป UgPhone ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ สุ่มครับคุณผู้ชม หมื่น แคปซูล รวดเดียวเลยนะฮะ Let's go โอ้โห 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 ได้นิ้วมาเป็นพัน ได้ของ Evo มา ได้ Soul Fragment มา ร้อยสี่โคตรเยอะเลย แล้วก็ได้ Stat Booster มา พัน โอ้โห ได้ reroll มา หมื่น โอ้โหเดี๋ยวโบรอสล่ะ สงสัยต้องแลกเพิ่มว่ะคุณผู้ชม มาแลกมาเพิ่ม มันแลกได้เท่าไหร่เอ่ย สองพันนะฮะ เปิดอีก สองพัน คุณผู้ชม โบรอสออกยากเกินนะฮะ มาอีก สองพัน แคปซูล โอ้โห โอเค ผมได้มาแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห ได้มาแล้วนะฮะ สองพัน แคปซูลครับคุณผู้ชม สุดท้ายโบรอสออกนะฮะ ได้มาแล้วนะฮะ ตัวระดับ Ranger นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ตามที่ผมเนี่ยไปหาอ่านมานะคุณผู้ชม เขาบอกว่าตัวนี้ก็เก่งมากๆนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยได้มานานแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเก่งนะฮะ ผมก็เลยยังไม่ได้ปั้นมันเนาะ หรือว่าปั้นตัวไหนดี สองตัวนี้ก็ต้องโบรอสอยู่นะคุณผู้ชม เรามาปั้นตัวละครโบรอสกันดีกว่าครับคุณผู้ชม มาที่ upgrade zone นะฮะ unit Evo มัน Evo ได้ไหมเอ่ย เหมือนว่าจะ Evo ไม่ได้นะ ถือว่าโชคดีไปนะคุณผู้ชม นั่นหมายความว่าเราจะมาสุ่ม buff กันเลยนะคุณผู้ชม buff ที่ผมต้องการเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วหรือเปล่าครับคุณผู้ชม ว่ามันต้องเป็น buff โซเวเจียนนะฮะ ถ้าได้ buff โซเวเจียนเร็วเนี่ยผมจะสุ่มให้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชม อ่ะได้มาแล้วครับ ก็สุ่มให้กับตัวละครอีกตัวหนึ่งตัวนี้ด้วยแล้วกันนะ config โซเจียนเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม เพราะว่า buff นี้ก็น่าจะดีสุดแล้วนะครับคุณผู้ชม สุ่มกันต่อนะฮะโซเวเจียนอีกสักตัวหนึ่งนะคุณผู้ชม buff ตึงๆ โอ้โห Duplicator มาใหม่ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม buff โซเจียนอีกหนึ่งตัวนะฮะอ่าได้มาสองตัวเลย <laughs> หรือว่าปั้นสองตัวเลยดีไหมทีมมันก็จะ full เกินไปหรือเปล่าอย่างนั้นอะแล้วก็มาที่ stat potential นะฮะ จริงๆ stat เนี่ยไม่ต้องซีเรียสมากนะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถ boost แบบยาวๆได้เลยนะคุณผู้ชม มี stat booster โคตรเยอะนะฮะ แต่ว่าสักหน่อยขอเป็น S บวกแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องแบบสุ่มเยอะนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ booster ไปเลยนะครับ ยาวๆ อ่ะเรียบร้อย stat สุดแล้วนะครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมไหนๆก็ปั้นแล้วก็สองตัวเลยก็ได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะก็แบบนี้เหมือนเดิมครับสุ่มไปเลยครับ stat ขอเป็น S บวกขึ้นไปนะคุณผู้ชมเรียบร้อย Full O บวกครับคุณผู้ชมแล้วก็มาที่ Limit Break นะฮะ Limit Break จะได้ทั้งสองตัวปะเนี่ยโบรอสก่อนละกัน Break Max อ่ะได้อยู่ครับสองตัว Break Max เรียบร้อยครับคุณผู้ชมสุดทั้งสองตัวนะฮะต่อไปก็ยัดเลเวลได้เลยนะฮะเหลือแค่เลเวลแล้วนะคุณผู้ชมปั้นโคตรง่ายเลยตัวละคร อ่ะเรียบร้อยโบรอสเลเวลหนึ่งร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยเลเวลร้อยแล้วนะครับสองตัวเลยโอ้โหปั้นโคตรง่ายแล้วก็มาที่ Evo Tier ต่อนะคุณผู้ชมดูแป๊บนึงว่าสองตัวนี้เนี่ยควรจะ Evo Tier แบบไหนนะฮะเท่าที่ดูมาเนี่ยจะเป็น Hyper Tier นะคุณผู้ชมก็เลือกเป็น Hyper Tier ทั้งสองตัวเลยนะ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยมาสุ่มนิ้วกันต่อครับคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่าสองตัวนี้เนี่ยเก่งในด้านไหนบ้างแต่ว่า skill น่าจะสำคัญมากนะงั้นจะรีเอาพวก skill แล้วกันนะฮะ skill แบบแรงๆเนาะ โอเคผมได้มาประมาณนี้นะฮะ damage skill บวกสิบห้าแล้วก็ cooldown skill สิบเอ็ดนะครับอ่าตามนี้แล้วก็โบรอสต่อเลยนะโบรอสมันเก่งในด้านไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้นะฮะก็สุ่มมั่วเลยนะอ่ะอันนี้ก็โอเคเลยปะ ได้ระยะบวกสิบสองนะครับแล้วก็ damage โดยรวมนะบวกสิบห้านะครับประมาณนี้สุดทั้งสองตัวแล้วแล้วก็หาชุดให้มันใส่นะคุณผู้ชมอันนี้ก็ใส่เป็นชุดแบบนี้นะฮะนี่ชุดดีๆเลยนะคุณผู้ชมอ่าทั้งเซตนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไป craft ชุดเพิ่มแล้วกันนะคุณผู้ชมส่วนโซเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันอีกหนึ่งเซตนะคุณผู้ชม แล้วก็ผมรู้สึกว่า map นี้เนี่ยมันจะมีโค้ดใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมเป็นโค้ดที่ใส่แล้วมันจะดีมากๆนะฮะนี่คือโค้ดใหม่นะฮะ free Cyclops Soul นะฮะลองใส่ไปดูครับเราจะได้มาเป็นโซนนี้นะครับคุณผู้ชมน่าจะเป็นโซโบรอสนะฮะแล้วก็อีกโค้ดนึงคือโค้ดนี้ อ่าตามนี้นะฮะอ่า ได้ premium chest มาสี่สิบเปิดไปเลยปึ๊บ โอ้โหด็อกเตอร์ได้เยอะมากแล้วก็ Soul of Visual นะครับของดีกุญแจสี่ร้อยโอ้โห แล้วก็ Visual Sword นะฮะโอ้โห gem อีก หกหมื่น โอ้โหเดี๋ยวนะ map แจกเหมือน map จะปิดอะ <laughs> เอาเอาดีแล้วก็ soul ที่ผมได้มานะครับมันใส่กับตัวอะไรได้บ้างเอ่ย อ่านก่อนโอ้โห soul โคตรดีแล้วก็ลืมไปเลยนะคุณผู้ชมว่าโบรอสเนี่ยมันจะมี cosmetic หรือ blessing ด้วยนะครับประมาณนี้ไม่เท่นะฮะมันเท่ตรงไหนวะเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ก็มีนะนี่ลองใส่ดูครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่นะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้ส่วนเรื่อง passive เนี่ยเดี๋ยวไว้อ่านให้ฟังแล้วกันนะครับตอนรีวิวเนาะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะฟาร์ม Swarm Event ทิ้งไว้แล้วกันนะคุณผู้ชม น่าจะดีสุดนะฮะ หลังจากฟาร์ม Swarm Event มาแบบเบิ่มๆนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เล่นนอกรอบไปแบบเยอะมากๆนะฮะ ตอนนี้เนี่ย map นี้ก็อัปเดตแล้วนะครับคุณผู้ชม เป็นอัปเดต เจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองนะฮะ เป็นอัปเดตเกี่ยวกับ Fate นั่นเองนะคุณผู้ชม อัปเดตนี้เนี่ยมีตัวละครมาใหม่โคตรเยอะเลยนะ ก็จะมีตัวละครกิลกาเมสที่เป็นตัวละครระดับ Ranger นะฮะ แล้วก็ตัวเซเบอร์เนี่ยกลายเป็นระดับ Secret แล้ว ถ้าเราเนี่ยจะ EVO ไปต่อนั่นเอง ตัวอื่นก็ประมาณนี้ game mode ใหม่ Quality of Life ใหม่นะฮะ ส่วนโค้ดอัปเดตนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผมใส่ไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่คือโค้ดแรกนะครับคุณผู้ชม Finally Fate นะฮะ โค้ดที่ สอง คือโค้ดนี้อัปเดต เจ็ด โค้ดที่ สาม โค้ดนี้ Goodbye หกจุดเจ็ด อัปเดต ส่วนโค้ดสุดท้ายนะฮะ โค้ดนี้ Follow up the IG Redeem ไปได้เลยครับ โค้ดก็จะมีทั้งหมด สี่ โค้ดด้วยกันนะคุณผู้ชม แล้วก็ Swarm Event นะอัปเดตนี้เนี่ยก็ยังอยู่นะคุณผู้ชม แอบแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมยังอยู่ แต่อยู่มันก็ดีแล้ว เพราะว่ามันได้ของเยอะจริงๆนะ เรามาดูโหมดใหม่กันดีกว่าครับคุณผู้ชมโหมดที่เพิ่มมาใหม่นะฮะ นั่นก็คือโหมดนี้นะฮะ ก็จะมีให้เราเนี่ยเลือกระดับความยากนั่นเอง easy normal และนรกนะครับคุณผู้ชม จะ drop มาเป็นพวกหีบแบบนี้นะฮะ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดนี้นะคุณผู้ชม ก็จะมีโอกาส drop ตัวละครประมาณนี้อิสท่านะครับ แล้วก็กิลกาเมสนั่นเอง เอ็กซ์ พี Food นะครับ รวมถึง Fate Potion ด้วย แล้วก็เนื่องจากตัวละครเซเบอร์เนี่ยสามารถ EVO ได้ต่อแล้ว มาดูหน่อยแล้วกันนะครับว่า EVO ยากแค่ไหน ก็จะต้องใช้เป็น Outer Mask นั่นเองนะฮะ จะได้กลายเป็นร่าง Night King Outer นั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะดูซิว่า craft ได้หรือเปล่าเฮ้ย craft ไม่ได้เหรอ เอาดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะเล่นในโหมดใหม่ก่อนละกันนะคุณผู้ชม นั่นก็คือโหมดนี้โหมด dungeon นะฮะ นี่อาจจะได้จากโหมดนี้ก็เป็นไปได้นะ ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ เริ่มจากระดับยากสุดไปเลยนะคุณผู้ชม นี่นี่คือห้องแรกเลยนะครับคุณผู้ชม น่าจะเป็นระดับยากสุดแล้วมั้งเอาจบแล้วล่ะ ห้องที่ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าผมขี้เกียจไปต่อแล้วนะฮะ เหมือนว่ามันจะไปได้เรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูของก่อนแล้วกันว่าตอนนี้เนี่ยเราได้หีบอะไรมาบ้างนะฮะ และนี่คือหีบที่เราได้นะคุณผู้ชมเราได้หีบ Fate มา เก้า หีบนะฮะ ก็ลองเปิดดูแล้วกันเนาะ เปิดไป ด็อกเตอร์นะฮะ กุญแจ gem โก แล้วก็กุญแจอีกรอบนะฮะ ก็ได้มาประมาณเนี้ยค่อนข้างเขตส่วนอีกโหมดนึงนะครับ นั่นก็คือโหมดนี้ อ่า ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ไหนดูซิว่าจะยากหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม คือมันมีถึง ห้าสิบ wave เลยนะฮะ แล้วก็มีเลือดของบ้านด้วย เลือดบ้านโคตรเยอะนะคุณผู้ชม แล้วเหมือนว่าเลือดบ้านเนี่ยมันจะลดด้วยนะ หมายความว่าเราอาจจะจบก่อน ห้าสิบ wave ได้นั่นเองนะ ตอนนี้เลือดบ้านศัตรูนะครับเหลือแค่ หนึ่งล้านแล้วนะคุณผู้ชม ก็จะบึ้มละเรียบร้อย จบแล้วได้ของมาตามนี้นะฮะ น่าจะเกลือนะ เหมือนว่าของ EVO ตัวละครเซเบอร์เนี่ยจะต้องหาจาก dungeon อันนี้นะ มันก็คือหีบอันนี้แหละคุณผู้ชม ก็ตามนั้นนะฮะ โอ้ หีบว่า drop ยากแล้วของ EVO ดูทรงแล้ว drop ยากกว่านะ ถึงเวลาแล้วครับที่ผมเนี่ยจะรีวิว สอง ตัวละครนี้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะรีวิวนะครับเรามาดูในเรื่องของ passive ตัวละครก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เริ่มจากตัวละครโบรอสแล้วกันนะคุณผู้ชม passive แรกของตัวโบรอสนะครับการที่ตัวละครโบรอสเนี่ยโดนโจมตีนะครับจะโดนโจมตีได้สูงสุดแค่ครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุด ทุกครั้งที่ตัวนี้เนี่ยโดนโจมตีนะฮะจะสะสมแล้วก็ปลดพลังนั่นเองนะคุณผู้ชม ส่วน passive ที่สองนะฮะสร้างสถานะระเบิดต่อเนื่องนะฮะแต่ละครั้งเนี่ยจะคิดจาก หกเปอร์เซ็นต์ของ damage ของตัวละครตัวนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม passive ที่ สาม Immortality Objective นั่นเองนะฮะครั้งแรกที่ เอช พี ตัวนี้ลดเหลือศูนย์นะครับจะฟื้นกลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช พี ทันทีนะฮะก็ประมาณนั้นก็คือฟื้นขึ้นมาได้นะฮะแล้วก็ได้รับโบนัส damage บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ลดความเสียหายที่จะได้รับนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้อีกก็คือฟื้นคืนชีพได้หนึ่งรอบส่วน passive ที่ สี่ ทุกครั้งที่ตัวนี้เนี่ยเสียเลือดไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะได้รับ buff damage เพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ทุกๆห้าวินะครับตัวนี้จะโจมตีแบบ เอ โอ อี นั่นเองนะครับคุณผู้ชมส่วน skill ultimate Lock In skill นี้น่าจะมี cooldown ประมาณ หกสิบ วินะครับคุณผู้ชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยจะโจมตีโดยคิดจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ของโบรอสนั่นเองทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสร้าง damage ได้จากเอฟเฟกต์นี้โบรอสจะได้รับ damage ถาวรเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ส่วนตัวที่สองนะฮะเอโตะนั่นเองนะ passive ก็จะมีประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม passive แรกของตัวนี้ถ้าตัวนี้เนี่ยโดน skill จากศัตรูจะยกเลิก damage นั้นทันทีนะครับแล้วก็จะสะท้อนกลับไปนั่นเองนะครับทุกครั้งที่ passive นี้ทำงานจะเพิ่มเลือดสูงสุดของตัวละครเอโตะนะครับบวก ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองส่วน passive ที่สองนะฮะศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะของเอโตะจะติดสถานะเลือดไหลทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดทุกวินะฮะ passive ที่สามทุกครั้งที่โจมตีศัตรูนะฮะจะลดพลังป้องกันของศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงด้วยสูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะ passive ที่สี่นะฮะจะยกเลิกการตายและแปลงร่างเป็นร่างคากุจานั่นเองนะคุณผู้ชม ฟื้นฟู เอช พี นะฮะ แล้วก็ได้รับ status ทุก status เนี่ยบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจะทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดติด stun สิบ วินั่นเอง หลังจากครบ สิบ วิแล้วตัวละครเอโตะจะตายทันที และจะปลดล็อก skill ultimate Dragon Form Ultimate นั่นเองนะครับ และส่วน skill กดของตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า O Judgment นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็จะเป็น skill ที่แปลงร่างทำ damage นั่นแหละนะ ผมจะเริ่มรีวิวจากตัวละครโบรอสก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมนี่ค่าเรียกเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยนะฮะก็กดมาได้เลยนะปึ๊บเลือด ห้าแสนแปดหมื่น damage สามล้านนะครับ cooldown โจมตี สามจุดแปด วิ skill damage สามสิบแปด ล้าน cooldown skill สิบห้า วิ ระยะการโจมตี เก้าสิบสี่จุดหก แล้วก็ speed หกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมี skill กดด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกดให้ดูนะฮะ skill นี้ปึ๊บ อ่านี่คือกดไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ตัวต่อไปเอโตะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอโตะค่าเรียกอยู่ที่ สองพันแปดร้อย stat แบบนี้ buff แบบนี้เลยนะ เมื่อเรียกมาแล้วนะครับ ตัวนี้เลือดจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น damage เก้าจุดหนึ่ง ล้าน cooldown โจมตี หนึ่งจุดสาม วินะครับ damage skill หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน cooldown skill เก้าจุดแปด วิ ระยะการโจมตี แปดสิบแปดจุดสี่ และ speed ห้า นั่นเองนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดู skill กดแล้วกันนะฮะ Over Judgment นะครับคุณผู้ชม เมื่อกดไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชม จะเป็นการแปลงร่างนะฮะ นี่ แล้วก็ทำ damage แบบรอบๆเลยนะ รวมถึงปกติเนี่ย ตัวนี้โจมตีเป็น Full เอ โอ อี อยู่แล้วด้วยนะคุณผู้ชม โคตรโกง ฉะนั้นใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ ชอบมากๆ ฝากกันกด Subscribe คลิปนี้ไปละ จู้บ๊ายบายไปแล้วครับ